ไทรอยด์เป็นพิษหรือ Hyperthyroid นะคะ จะมีภาวะฮอร์โมนไทรอยด์สูง ซึ่งภาวะนี้นะคะถูกกระตุ้นได้ง่ายจากสาร
One, two, three, come on!
สวัสดีค่ะเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพยาบาลแม่จ๋านะคะ ช่องที่เต็มไปด้วยข้อมูลดีๆในการดูแลสุขภาพของคุณค่ะ แม่จ๋าเคยทำคลิปนะคะ เกี่ยวกับโรคไทรอยด์มะเร็งไทรอยด์ไปนะคะ ซึ่งมะเร็งไทรอยด์นะคะ เป็นโรคที่พบได้บ่อยนะคะสำหรับคนไทยแล้วก็โดยเฉพาะในผู้หญิงนะคะ แล้วเพื่อนๆหลายคนนะคะ ก็มีคอมเมนต์มาซักถามนะคะ ว่าอยากได้ความรู้เกี่ยวกับอาหารสำหรับผู้ที่ป่วยเป็นไทรอยด์นะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปฟังกันนะคะ อยากให้เพื่อนๆทุกคนแชร์คลิปนี้ออกไปค่ะ แบ่งปันข้อมูลดีๆให้เพื่อนคนอื่นของเราได้ทราบด้วยนะคะ การให้เท่ากับได้รับนะคะ ถ้าแชร์กันแล้วก็ไปฟังกันเลยค่ะ โรคที่เกี่ยวกับไทรอยด์นะคะ มีด้วยกัน2ชนิดค่ะ ก็คือ1นะคะ อาการไทรอยด์เป็นพิษหรือ Hyperthyroid ค่ะ และ2ก็คือภาวะขาดไทรอยด์หรือ Hypothyroid นะคะแต่สำหรับวันนี้นะคะ แม่จ๋าจะมาพูดเกี่ยวกับ Hyperthyroid หรือว่าภาวะไทรอยด์เป็นพิษนะคะ ซึ่งจะพูดเกี่ยวกับอาหารที่ควรจะหลีกเลี่ยงนะคะสำหรับผู้ที่ป่วยเป็น Hyperthyroid หรือภาวะไทรอยด์เป็นพิษค่ะ ภาวะไทรอยด์เป็นพิษนะคะ มีอาการคอพอกนะคะ คอโตขึ้นนะคะ มีอาการตาโปน มีอาการใจสั่น เนื่องจากต่อมไทรอยด์นะคะ โตขึ้น แล้วก็ผลิตฮอร์โมนไทรอยด์ออกมามากเกินไปค่ะ1นะคะก็คืออาหารที่ให้ไอโอดีนและซีลีเนียมสูงๆค่ะเพราะว่าผู้ป่วยที่ป่วยเป็นไทรอยด์เป็นพิษหรือ Hyperthyroid นะคะ จะมีภาวะฮอร์โมนไทรอยด์สูง ซึ่งภาวะนี้นะคะถูกกระตุ้นได้ง่ายจากสารไอโอดีนและซีลีเนียมค่ะ อาหารเหล่านั้นนะคะก็ได้แก่อาหารทะเลค่ะจำพวกปลา หอยกาบ กุ้ง หอยนางรม รวมไปถึงไข่ กระเทียม เห็ด เมล็ดงา นะคะ แล้วก็ยังมีอาหารที่มีซีลีเนียมสูงนะคะ ก็ได้แก่ปลาทูน่า เห็ด เนื้อวัว เมล็ดทานตะวัน เครื่องในสัตว์ และถั่วเหลืองนะคะ เนื่องจากอาหารเหล่านี้นะคะ จะเข้าไปกระตุ้นให้ร่างกายนะคะ ผลิตฮอร์โมนไทรอยด์เพิ่มมากขึ้นไปอีกนะคะอาหารที่2ที่ควรจะหลีกเลี่ยงนะคะ ก็คือนมและผลิตภัณฑ์จากนมค่ะ เพราะนมและผลิตภัณฑ์ที่ทำจากนมจะส่งผลกระทบต่อต่อมไทรอยด์เนื่องจากในนมนะคะ ก็จะมีไอโอดีนแล้วก็ซีลีเนียมสูงเช่นเดียวกันค่ะ ซึ่งส่งผลทำให้การทำงานของต่อมไทรอยด์นะคะทำงานมากขึ้น แล้วก็ไปกระตุ้นให้ร่างกายผลิตฮอร์โมนไทรอยด์เพิ่มสูงขึ้นเช่นเดียวกันค่ะ อาหารที่3ที่ควรจะหลีกเลี่ยงนะคะ ก็คือแอลกอฮอล์และคาเฟอีนค่ะ เครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์แล้วก็คาเฟอีนนะคะจำพวกเหล้าเบียร์ ชา กาแฟ เครื่องดื่มชูกำลังนะคะ ซึ่งโดยปกติแล้วเครื่องดื่มต่างๆเหล่านี้ก็ส่งผลเสียต่อร่างกายอยู่แล้วนะคะ แต่สำหรับผู้ป่วยไทรอยด์เป็นพิษเนี่ย สารต่างๆเหล่านี้นะคะ มันจะเข้าไปกระตุ้นให้ต่อมไทรอยด์ทำงานไม่คงที่ แล้วก็ทำให้ร่างกายเนี่ยผลิตฮอร์โมนไทรอยด์ออกมามากเกินความพอดี ตัวถัดมานะคะ อาหารที่ควรจะหลีกเลี่ยงนะคะ ก็คืออาหารที่มีไขมันสูงค่ะ โดยเฉพาะไขมันทรานส์นะคะ ไขมันทรานส์นะคะ มักจะมีอยู่ในเนยขาว คุกกี้ เค้ก แครกเกอร์ เฟรนช์ฟราย โดนัท ขนมอบ แล้วก็เบเกอรี่ทั้งหลายนะคะ แล้วก็รวมไปถึงอาหารประเภททอดต่างๆด้วยนะคะ แล้วนอกจากนี้นะคะ อาหารที่มีไขมันอิ่มตัวสูงนะคะ ซึ่งพบได้ในเนื้อวัวติดมัน เนื้อแกะ เนื้อหมู แฮม เบคอน เนื้อไก่ที่มีหนังนะคะ ไขมันวัว น้ำมันหมู ครีม เนย ชีส แล้วก็ผลิตภัณฑ์จากนมต่างๆนะคะ เพราะว่าไขมันต่างๆเหล่านี้นะคะ จะทำให้ต่อมไทรอยด์มีอาการอักเสบมากขึ้น ถัดมานะคะ อาหารที่ควรจะหลีกเลี่ยงก็คืออาหารที่ทานแล้วทำให้เกิดอาการแพ้ค่ะหากผู้ป่วยพบว่าตัวเองนั้นป่วยเป็นไทรอยด์เป็นพิษนะคะ อาหารอะไรก็แล้วแต่ที่เรารู้ว่าทานแล้วแพ้นะคะ ควรเลิกรับประทานไปเลยนะคะ เพราะว่าจะทำให้อาการของโรคเนี่ยทรุดหนักมากกว่าเดิม ซึ่งอาหารที่ผู้ป่วยไทรอยด์เป็นพิษส่วนใหญ่มักจะแพ้นะคะ ก็ได้แก่ข้าวสาลี นม ไข่ ปลา ถั่ว หอย แล้วก็สัตว์น้ำที่มีเปลือกหุ้มนะคะ รวมไปถึงปลาทะเลบางชนิด แต่ถ้ายังมีความสงสัยว่า เอ๊ะ เราแพ้อาหารต่างๆเหล่านั้นหรือเปล่า ยังไม่แน่ใจ ก็แนะนำนะคะว่าควรไปทำการตรวจกับแพทย์นะคะ เพื่อให้ทราบแน่ชัดไปเลยว่าเราแพ้อาหารอะไรหรือเปล่านะคะ และถ้าทราบว่าแพ้นะคะ ก็ควรจะเลี่ยงอาหารชนิดนั้นไปเลยค่ะ อาหารชนิดถัดมาที่ควรจะหลีกเลี่ยงนะคะ ก็คืออาหารที่มีวิตามิน B สูงค่ะทั้งวิตามิน B2 B3 B6 และ B12 นะคะ เพราะวิตามิน B ต่างๆเหล่านั้นนะคะ จะไปกระตุ้นร่างกายให้ผลิตฮอร์โมน T4 ค่ะ ซึ่งฮอร์โมน T4 นี้นะคะ ก็คือฮอร์โมนไทรอยด์ชนิดหนึ่งค่ะ โดยวิตามิน B มักจะอยู่ในอาหารต่างๆ อย่างเช่น ไข่แดง เครื่องในสัตว์ ปลาทะเล ยีสต์ ธัญพืชชนิดต่างๆ ถั่วลันเตา นม เห็ด และเมล็ดอัลมอนด์ค่ะ แต่สำหรับผู้ที่มีอาการไทรอยด์เป็นพิษนะคะควรงดหรือลดอาหารเหล่านี้ให้น้อยลง เพื่อจะได้ไม่ไปกระตุ้นร่างกายในการผลิตฮอร์โมนไทรอยด์ ผักตระกูลกะหล่ำนะคะ ตรงนี้ก็ควรจะหลีกเลี่ยงแล้วก็ควรจะงดค่ะ เพราะในผักตระกูลกะหล่ำเนี่ยไม่ว่าจะเป็นกะหล่ำปี ผักกาดขาว บรอกโคลี คะน้า หรือหัวไชเท้านะคะ โดยเฉพาะถ้ายังดิบอยู่ยังไม่ผ่านความร้อนนะคะผู้ที่ป่วยเป็นไทรอยด์เป็นพิษไม่ควรรับประทานเป็นอย่างมากค่ะ เพราะไปขัดขวางต่อมไทรอยด์ในการจับไอโอดีน จึงทำให้ร่างกายนะคะ ได้รับสารไอโอดีนมากเกินไป แล้วก็เกิดภาวะคอพอกค่ะ อาหารชนิดถัดมานะคะ ที่ควรจะหลีกเลี่ยงนะคะ ก็คืออาหารแปรรูปทุกชนิดเลยนะคะ เช่นนะคะ ไส้กรอก แฮม เบคอน กุนเชียง อาหารกระป๋องนะคะ เพราะอาหารต่างๆเหล่านี้นะคะ มักจะมีโซเดียมสูง จะกระตุ้นให้ร่างกายนะคะ เกิดภาวะความดันโลหิตสูงได้ด้วยค่ะ ซึ่งในผู้ป่วยโรคไทรอยด์เป็นพิษนะคะ มักจะเสี่ยงต่อภาวะความดันโลหิตสูงอยู่แล้ว และถ้าหากได้รับโซเดียมจากอาหารต่างๆ เหล่านี้มากเกินไปนะคะ ก็จะยิ่งกระตุ้นให้ร่างกายเสี่ยงต่อการเกิดภาวะความดันโลหิตสูงค่ะ อาหารนะคะสำหรับผู้ที่ป่วยเป็นไทรอยด์เป็นพิษเนี่ยควรจะอยู่ในดุลพินิจของแพทย์ด้วย ผู้ป่วยควรจะปรึกษาแพทย์นะคะ เพราะมันค่อนข้างจะละเอียดอ่อน ในบางกรณีก็ไม่ควรรับประทานเลย และในบางกรณีก็ควรจะรับประทานบ้าง เพื่อให้ร่างกายได้รับสารอาหาร แล้วก็วิตามินที่มีความจำเป็นนะคะ หากคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ อย่าลืมแชร์และแบ่งปันให้เพื่อนๆคนอื่นของเราได้ทราบด้วยนะคะ แต่ถ้าคุณไม่อยากพลาดข้อมูลดีๆในการดูแลสุขภาพ กดติดตามช่องพยาบาลแม่จ๋าไว้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะคะ บ๊ายบาย